I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I
ก็โอเคครับทุกคนครั้งนี้โลดตันหมดทุกตัวเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เดี๋ยวครั้งนี้เรามาจะเล่นเป็น วิธีการเล่นกับฟอร์เรนกับสายนี้นะครับแต่ว่าสายนี้เป็นสายที่แบบ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
มันไม่ค่อยอันนั้นเลยนะ ไม่ค่อยมี damage เอาซะเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แต่มันก็มีในโซนของมันอยู่ ใช่ CC โคตรเยอะ
行く者はかくのごとし。
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า ต้นเกมผมจะมาแบบนี้ทุกครั้งเลยนะ เพราะว่ามันเป็นสไตล์ในการเล่นของซันสุกิอะไรอย่างนี้ เอ้ยลืมเปิดตัว มันต้องเปิดตัวด้วยคำนี้เลยเนาะ สวัสดีครับทุกคน เอ้ยไม่ดิ มันต้องแบบนี้ โอเค ต้นเกมเรามาเคลียร์คลิปนี้เลยนะ ไม่ต้องกลัวฟอร์เรนนะครับ ถ้าฟอร์เรนเขาเลือกที่จะรำคลิปก็ตามนั้นแหละ เราชนะเลนอยู่แล้ว
そして黒い血は
โอเค ไปไป
母との最後の思い出だ。
สวย ตอดบอกว่าเจ็บ โอเค เรามาอีกที สวัสดีครับ ผมซันสุกิครับ โอเคครับ เหมือนตอบตัวเองเลยฮะ ตอนแรกคิดคำนี้ได้ คิดคำนี้ได้ก็คิดว่า
ให้ที
ให้เราตอบตัวเองวะเนี่ย wave 2นี้เราก็รอเลยนะ ต้องบอกว่า wave 2เราชนะเลยนะครับ ต้นเกมฟอร์เรนเขาไม่กลับก็ต้อง ทำสักอย่างนี่แหละ โอเคเขากลับแล้ว เรารีบเคลียร์แล้วไปเติมเพื่อนเลยนะ
朝露や濡れる刃に
first blood โอเคสวยฟอร์เรนเขาไม่กลับด้วยเลือดหลังป้อมได้เลือดเยอะเกิน
君眠る。
ตอนแรกผมจะไปเติมนะครับ แต่มันไม่ทันแล้ว ผมก็เลยเอาตัวนี้แล้วกัน ดีนะ ไอ้ปูนี่เนี่ย ได้เลเวลตังนิดหน่อย
さすらいて戻る流れか、人の世は。
โอเค สวย เขา skill ไปแล้ว โอเค สวยสอง skill ซะด้วย เจ็บนะบอกเลย มากกว่าครึ่งหลอด เกือบ โอเค เดี๋ยวผมไปเติมเลยนะ ต้องบอกว่าต้นเกมเราไม่ต้องเล่นกับฟอร์เรนนะ ให้ฟอร์เรนเขาเคลียร์ creep คนเดียว
รวมตัว
ให้เขาเล่นกับ creep ไป
ป้อมเลน Dark ของเรา
ส่วนแล้วก็อันนี้คือแบบ แล้วเขาต้องการจะเล่นไหมครับ ผมก็เลย จำเป็นที่จะต้องตาม เคียวเลนก็ตามด้วยนะครับ โอเค สวย แล้วทำไมผมโดนป้อมตีเยอะกว่าคนเดียวเลยเนี่ย <laughs> สวยเซียวเขาตัดสินใจถูกนะครับเขาไปตีทางด้านอันนั้นเลย ตอนแรกผมก็คิดว่าเขาจะขึ้น ฟ้าเรานะเพราะผมเห็นว่าเชเลนไปเวทฟ้าเขา ตอนแรกก็คิดว่าจะได้ง่ายๆแหละระยะคอนตีมาที คือซีเนียลลงด้วยไงประเด็น ไม่เอาก็ได้ คิวเลนเราก็เลยตุย <laughs> เกินคือแบบ ก็คิดว่าจะได้แล้วนะ ตัวนี้ผมไม่ชอบเลยนะ คือแบบถึงตุกคูณต้นเกมขนาดไหนก็ตามเหอะไม่มีใครที่สามารถเคลียร์ตัวนี้ได้ภายในชุดเดียวหรอก <laughs> เลือดเยอะเกิน ผมปรับ frame rate ให้ตกลงมานิดนึงนะในเกมนี้เนี่ย มันก็ภาพแบบ ตกลงมาหน่อย เครื่องร้อนเครื่องร้อนทุกคนจะเห็นได้ว่าเน็ตทำไมมันเหลืองตลอดเลย กระโปงมาก แต่ frame rate นี่อยู่ที่60กว่าดีนะ โอเคเขา skill หมดแล้วผม skill แล้วได้ พอดีเลย ผมเห็นเซียวเขาอยู่ข้างล่างนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่ต้องขโมย buff ฟ้าซะเลย รีบเคลียร์3ตัวเคสวย ใจเย็นพ่อหนุ่มโอ้ยโอ้ย ชิปแล้วเฮ้ย ช่ำอยู่แต่ดอกเมื่อกี้นายเก็บไม่ได้ เฮ้ยดูดิถ้าผมโดนล้ำนี่ตุยเลยนะเนี่ย โอ้ยชิปละชิปละชิปละ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับถ้าเราสู้เราก็สู้ไม่ได้ กวนเขาหน่อยโอ้ยชิปแล้ว ชิปเลยตอนแรกคือผมก็คิดว่าผมจะตายแล้วนะ แต่โชคดีหน่อยตัดสินใจที่จะต้อง flicker ถูกนะครับ เขาเลยปาดอกไม่โดนหลังจากนั้นเขาก็โดนแล้ว ตอนแรกผมไม่ได้อันนี้ไม่ได้ toxic นะผมกะจะกลับบ้านแต่ creep wave มันมา เดี๋ยวมีคนบอกว่า toxic <laughs> เก็บเลือดหลังป้อมโคตรเยอะ ตรงนี้ก็แบบ ตอนแรกผมก็กะจะกลับแล้วนะครับแต่คิวเลนเขาบอกว่า โจมตีโจมตีอ่ะโดนเปิดป่าด้วยประเด็นอ่ะ ขาตายพี่ ใครผมก็เลยเคสวย คือตรงนี้ซิลเขาก็สวยเหมือนกันนะ เขาเก็บแล้วได้2เลย ผมน่าจะกลับบ้านนะจริง เพราะจะเจ็บ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะได้แล้วล่ะ แต่เขามีแข็งไงผมกดแข็งไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ตุย บ้านจะแตกแล้ว บ้านจะแตกแล้วโอ้ยเจ็บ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  จะบอกว่าเมื่อกี้โดนตัดเลือดอยู่นะครับไม่ควรเก็บ รอให้ตัดเลือดหายก่อน แต่เราจะได้ฮิวน้อยเกิน เฮ้ย อ๋อ ต้องบอกว่าอีหลุมเปิดพุ่มอันนี้ดีนะ ลดเกาะด้วย เฮ้ย ถ้าเมื่อกี้ดีๆได้นะเนี่ย skill แบบโดน 100% น่ะตาย skill 1โดนแล้วก็ skill 2 3แล้วก็2เอ้ยแล้วก็2อีกทีหนึ่งอะได้ โอ้ยแทงไปแทงไป อย่าไปหยอง อะไรเนี่ย ไอ เอ้ยเอ้ย เอ้ยใจเย็นฟาเลติโนใจเย็น ไอเคสวยเซียวเข้ามาล้วงหลังอย่างนี้เลยเหรอเรามีกันเยอะนะ อันนี้ก็แบบใจเย็น สั้นใจเย็น ไอ้ตรงนี้น่ะมัน ถ้า ตรงนี้มีจุดหมายข้อเดียวเลยเดี๋ยวผมจะหาทุกคนดู ตรงนี้เนี่ยถ้าแรด ต่อยโดนเนี่ยพวกผมคงไม่ตายสองนะทุกคนเชื่อป่ะ แรด flicker เข้าไปเลยแล้วก็เก็บ4ตัวไปได้แล้วหลังจากนั้นผมก็แบบจะรอรับแรดไงแต่แรดตายไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นผมก็ flicker เลยฟอเรนก็ flicker มาอีกทีปาดอกมา ผมก็กดแข็งแหละ ตรงนี้ผมก็รีบไปเหมือนกัน แล้วก็ตุย ต้นเหตุมันเกิดจากแรดต่อยไม่โดนเนี่ยนะครับถ้าเมื่อกี้แรดต่อยโดนพวกผมคงออกได้แล้วล่ะ <laughs> หลังจากนั้นผมก็ตาย2คนเลยไม่น่าเลย โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่ ต้องบอกว่าดูดิซีเนียลแบบวิ่งไม่ขึ้นเลยโอ้ยเขาสวนมาชิบ เคสวยโดนเต็มๆตรงนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับแรดเขาไปตีให้อีกทีนึง คิวเลนเขาไหล ตอนแรกผมก็คิดจะตายแล้วแหละเฮ้ยเคลียร์เลนเอาครับม็อบคือฟอเรนเขาน่าจะไม่ได้ดูอันนั้นนะไม่ได้ดูแบบ เลือดเต็มไม่รับ เพิ่มเลย อะไรอะ เลือดเต็มไม่รับเพื่อนอ๋อ ไม่ไอ้ตรงนี้นะผมพลาดโทษด้วย <laughs> แต่เกมนี้มีฮาตรงที่เราไปเล่นฮอนกันนี่แหละครับดูดิ มันตัวทองอ่ะตรงเนี้ยดูดิ แรดเปิดตัวมาเลยว่าแรดเปิดมาก่อนเลยว่าตัวทอง <laughs> ผมก็เลยพิมพ์ไปว่าตัวทองก็มา จริงตัวทอนตัวทองอ่ะในเกมเนี้ยทีมพวกผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวทองคืออะไร ตัวทองก็คือในเกมฮอนนะครับยังจะมี BKB ชื่อย่อของมันก็คือ BKB มันเป็นแบบ มันเป็นอารมณ์เหมือนตอนที่นาตยากดอันตีนะที่เป็นตัวทองแบบการทุกอย่างเลยการซีซีอะไรพวกเนี้ย ใช่ แต่มันสามารถขยับได้แล้วตีคนอื่นได้เหมือนเดิมเลยคนอื่นไม่สามารถคนอื่นสามารถตีปกติใส่เราได้แต่เรา ผมมาบอกให้ฮอนตึงๆโอเคกลับไปฮอนเหมือนเดิมโอเค BKB นะบอกว่าเมื่อกี้มัน เอ้ยเดี๋ยวโอเคอธิบาย BKB ใหม่มันเป็นอะไรที่แบบกัน CC แล้วก็ skill ไม่ได้ แล้วก็เป็นไอ เรา ถ้าสมมุติเรามี BKB ใช่ป่ะ เขา skill ใส่เราไม่ได้แต่เราสามารถ skill ใส่เขาได้ปกติหมดเลย ต้องบอกเป็นอะไรที่โคตรโกง
戻る流れか。
มันกันทุกอย่างเลยนะ ยกเว้น damage ปกติ อย่างเช่นตีธรรมดา damage เวทก็กัน เพราะ skill ใส่ไม่ได้ โอเค เก็บอันนี้ได้ ต้องบอกเกมนี้ผมไม่ได้ kill เลยเนี่ย โอ้ย <laughs> ตอนนี้ผมก็กะว่าจะ ไม่ได้ว่าฟอร์เรนจะอยู่ด้วย เขามารุมผมตายเลย ไม่น่าเลย ดีมัน เอ้ย ดีมันไม่มีเขียว <laughs> ดีมันไม่กดเขียว ดี กดเขียว โอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเขียวแล้วกัน เขียวเป็นอะไรที่แบบ มันกันทุกอย่างนะครับ อย่างเช่น อันนี้ใช่ไหมมันไม่ได้กันทุกอย่างดิ ฮาคอนนะเอ้ย เดี๋ยวผม อันนี้พิมพ์อยู่ ฮาคอนสามารถตีทะลุนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าไม่มีฮาคอนใช่ป่ะ ถ้าเราไม่มีฮาคอนเราจะไม่สามารถตีได้เลย มันเป็นในฮอน มันจะเป็นการตีแบบ เวทนะครับ ตีเป็นเวทอย่างเช่น ติดคลีของดับสายฟ้าอะไรเงี้ย ใช่ แต่มันต้องบอกว่าโคตรแรงเลยนะ ไอ้จริง ฮาคอนในฮอนเนี่ยโคตรแรง เหมือนติดคีใน LV อ่ะ คีเวทอะไรเงี้ย ใช่ ส่วน damage จริงของฮอนเหรอ รู้สึกว่าจะมันไม่มีนะ มันจะมีคลีอ่ะ คลีที่แรงที่สุดอ่ะ คลีแรงสุดในฮอนแล้วล่ะ คลีถ้าติดคีมาโคตรแรง แต่ใน LV มันต้องเป็น damage กายภาพนะ เอ้ย true damage เนาะ ที่เป็น damage ขาวอ่ะ ใช่ อันนั้นน่ะโกง อุ้ย โอ้ยโอ้ยรับ damage ไปเยอะมาก รับ damage ไปเยอะมาก ซิลก็แบบ เคสวย ซิลเขาไม่ได้สนใจ เทลนะครับ เขาสนใจผม แล้วก็โดนเทลซอยตาย ก็ถือว่าดีเลยนะ tank carry ตอนนี้ผมพิมพ์ไปบอกว่า โอเค ผมพิมพ์ไปบอกว่า <laughs> รอดับทองกูก่อน อันที่จริง คือแบบเดี๋ยวมันพิมพ์ไม่ได้นะคำนี้ผมก็เลยเขียนเป็น คือคุยกันเองอยู่นะครับ เกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมส่งกดโซโล่มานะครับ โอเค ถ้าเกมดีทำ เอ้ย ถ้าเกมนำทำอะไรก็ดูดี แต่ถ้าเกมตามพูดอะไรไปก็ผิด อันนี้จริงนะ หลังจากนั้นก็เข้าไปตีบ้าน ดาบทองนี่ก็คือแบบมันเป็น item ที่มี damage ล้วนนะครับ แต่ มันค่อนข้างที่จะแพง ใช่ และตอนที่มันตกเนี่ย มันเป็น damage ที่แรงมากๆ อย่างเช่น สมมติว่า carry เราตี100เราออกไป คือตีบวกมา100กว่าเลย คือแบบ อย่างเช่น เทลซอย3ทีตายใช่ปะ โอเค เดี๋ยวมาเกมตรงนี้ก่อนตึงเกิน slow ไปเดินไม่ขึ้นเลยฟอร์เรนนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว เขาตีผม ผมก็ slow เหมือนกัน โอเค slow ไป โชคดีนะครับที่ผมไม่โดนซีเนียลยก โอเค สวย โดนฟอสเขตไปอีกทีนึง โอเค เดี๋ยวมา ฮอนเหมือนกัน ฮอนเป็นอะไรที่แบบสนุกมากเลยนะ แต่ผม ไม่ได้เล่นเท่าไหร่ เพราะมัน มาเล่นทางด้าน ROV เนี่ยเนาะ โอเค เพราะผมก็ตีจบบ้าน ตีบ้านเร็ว ตีบ้านเร็ว ผมก็ตายพอดีนะ ตายพอดีจบป้อมพอดีด้วย มีคลิปตีป้อมด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปดูสกอร์กัน ในฮอนโอเคในฮอนนี่ไม่จบไปหรออาจีในฮอนไอ้ดาบทองนะเป็น damage ที่แรงที่สุดแล้วแหละเหมือนดาบแดงในอาวีนี่แหละแต่จะดีกว่าเยอะเลยเพราะมันมีการตกและ damage โคตรแรง โอเค22ดาวอันดับที่4เลยเนี่ย สายนี้ผมไม่ค่อยอันนั้นเลยนะเน้นทำซีซีให้เพื่อน stun อันนี้ให้เพื่อนตีเพราะเกมนี้เรามี damage เยอะอยู่แล้วนะครับโอเคทุกคนจะเห็นได้ว่าผมมี damage 900,000เลยนะครับเอ้ย900,000ไม่ใช่ดิ 90,000 แล้วนะครับเกือบแสนเหมือนกัน โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย